สวัสดีครับ FC ช่องทนายศักรินทร์ Family นะครับ วันนี้มาสนามวิ่งนะครับ วันนี้วันพุธตลาดนัดไม่มีโอ้ถือว่าโล่งนะครับ น่าจะมีที่จอดรถเยอะนะครับ เพราะว่า ตลาดนัดไม่มีนะวันนี้ กำลังไปสนามการกีฬาประเทศไทยนะครับ ก็โล่งนะครับซีวันนี้ไม่มีตลาดนัด แต่มีฝนลงมาช่วงบ่ายๆลงมีน้ำนองอยู่นะครับ แต่ไม่เยอะนะครับ จะเข้าสนามฝั่งประตู2นะครับ ประตู1เมื่อกี้เข้าไม่ได้ จะเข้าประตู2หาที่จอดรถแล้วก็ น่าจะวิ่งได้ไม่เกิน 4-5 รอบนะดูเหมือนฝนจะมาแล้วนะครับ FC ตอนนี้ตลาดนัดไม่มีเห็นไหมโล่ง ไม่มีตลาดนัดวันนี้วันพุธ ก็จะไป ยูเทิร์นนะครับ กลับรถนะครับเดี๋ยวเข้าสนาม อาจจะเข้าประตู1นะยูเทิร์นกลับรถมาฝั่งนี้นะครับ ดูก่อนนะครับ สนามการกีฬาก็มีการปรับปรุงมีการก่อสร้างนะครับ พื้นที่สวนหย่อมตรงข้างๆตลาดนัดก็จะหายไปแล้วนะครับ เพราะเนื่องจากว่ามีการก่อสร้างนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นอาคารอะไรนะ FC สวนหย่อมขนาดใหญ่มันก็เริ่มหายไป ก็จะมีสวนหย่อมเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่นั่งพัก เดี๋ยวจะ มาจะยูเทิร์นตรงนี้นะครับ เข้าสนาม วันนี้เป็นคลิปที่2นะ คลิปสั้นๆนะครับ FC คลิปมาสนามรัฐ การกีฬาประเทศไทยเนี่ยอาจจะเข้าประตูนี้ดีกว่า เข้าประตูนี้ก็ไปเข้าอีกฝั่งนู้นนะครับ รอรถ ว่างนะครับ FC อันนี้ประตู2นะครับ แต่จะเข้าประตู1นะครับ รอ ออกตามมอเตอร์ไซค์คันนี้ มอเตอร์ไซค์เขานำหน้านั่นเห็นไหมครับ ตัดการจราจรได้ สุดยอดโอเคนะครับ เราวิ่ง ไปประตู1นะครับ เดี๋ยวชิดซ้ายนะครับ ในสนามวิ่งก็มีคนวิ่งด้วยเห็นไหม นี่อาจจะมาสนามนี้นะครับ เลี้ยวซ้ายผ่านตลอด ช่องซ้ายนี่ผ่านตลอดนะ ช่องซ้ายนี่ผ่านตลอดนะครับ รถบางคันเขาไม่แน่ใจเขาไม่กล้าผ่าน แต่ก็จะไปเข้าประตูหนึ่งนะครับ ตรงนี้มีการซ่อมฟุตบาทเห็นไหม พนักงานเต็มตรงนี้เร่งซ่อมวันพุธเพราะว่าตลาดไม่มีตลาด ก็จะเข้าตัวนี้นะครับ นี่คือประตูหนึ่งก็ประดับประดาด้วยเรียกว่าใกล้มหกรรม ซีเกมเนาะ มีป้ายเห็นไหมครับ FC สวยงามเนาะป้ายซีเกม ฝั่งข้างหน้าก็มีประดับธงเห็นไหมครับ เนี่ยฝั่งนี้ก็ประดับธงเหมือนสัญลักษณ์เชิง ใกล้จะมหกรรมซีเกมนะครับ นี่คือสนามอินดอร์สเตเดียมหัวหมากนะครับ นี่มีฝรั่งเดินด้วย โอ้โห น่าจะมีรายการอะไรสักอย่าง ตรงนี้ที่แอดบอกว่ามีการก่อสร้างอยู่นะครับ ก่อสร้างทำให้สวนหย่อมมันหายไปเลยนะครับ ก็เป็น EP สั้นๆนะครับแอดมาถึงสนามแล้วนะครับ ให้ชมบรรยากาศใน รอบเย็นนี้นะครับ ช่วง 4 โมง เราจะไปหาที่จอดโอเคนะครับ FC ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ หากมีโอกาสนะครับผม สวัสดีครับ